ผมจะบอกให้น้องๆทราบว่า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้มีอยู่สามคำ ที่น้องเข้ามาเรียนเนี่ยของโครงการเนี่ย น้องจะเห็นไหมมีคำว่าโครงการเรียนรู้ นี่คือหนึ่งแล้ว สองเพื่อการอะไรเพื่อการอนุรักษ์ นะฮะอนุรักษ์ก็เป็นอีกหนึ่งแล้วนะฮะและฟื้นฟูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นโครงการนี้มันแจ้งวัตถุประสงค์ชัดเจนอยู่แล้วว่าน้องจะต้องมาเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ แล้วก็เรื่องการฟื้นฟูฟื้นฟูอนุรักษ์อะไรอ่ะ ฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งวันนี้นับวันนับวันเนี่ยมันจะเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง
ดังนั้นโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จึงได้กำหนดจัดโครงการฝึกอบรมสร้างความรู้ให้กับเยาวชนด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรุ่นที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม เพื่อให้ความรู้แก่เยาวชนในพื้นที่ที่ใกล้เคียงในโครงการได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทและความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและประโยชน์ที่ชุมชนได้รับสร้างความตระหนักถึงผลกระทบของการดำเนินกิจกรรมต่างๆของชุมชนหรือของมนุษย์ต่อการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นการปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนซึ่งต่อไปจะเป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาประเทศเกิดความห่วงแหนและช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้คงอยู่ตลอดไป
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะ ที่แบบว่าเมตตากรุณานะคะกับพวกเรานะคะ ได้เรียนความรู้ใหม่ๆ อย่างเช่น พืชพฤกษศาสตร์นะคะ แล้วก็ป่าไม้ และให้เราได้นำไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สัญญาว่าเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
พวกเราจะนำความรู้ดีๆ ไปให้แก่น้องๆในโรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พลังเด็กรักโลกจากรุ่นสู่รุ่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก กิจกรรมรักโลกในวันนี้ นายสุรศักดิ์ คำปาแก้ว เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโส หัวหน้าโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ได้นำกลุ่มพลังเยาวชนหัวใจรักโลกและสิ่งแวดล้อม จากโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มาร่วมฝึกอบรม โครงการเสริมสร้างความรู้ให้กับเยาวชน ประชาชน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเปิดโลกทัศน์ใหม่ สู่กระบวนการเรียนรู้อย่างบูรณาการ พลังเด็กรักโลก จากรุ่นสู่รุ่น ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก การฝึกอบรมในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจาก นายสาธิต มนทาทิพย์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดตาก มาเป็นประธานในพิธี โดยมีนายสุเทพหวันฟั่น ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์ นำคณะครู นักเรียนแกนนำ กลุ่มเครือข่ายรักโลก และสิ่งแวดล้อม จำนวนกว่า ห้าสิบ คน ให้การต้อนรับและเข้าร่วมโครงการ
นักเรียนกลุ่มนี้เป็นตัวแทนเป็นแกนนำที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กระตุ้นตั้งแต่เด็กๆเลยให้เขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนของเขาหรือในสถานศึกษา หรือบุคคลอื่นๆที่เข้ามาศึกษาได้และที่สำคัญเราต้องการที่จะให้กิจกรรมต่างๆเหล่านี้อยู่กับนักเรียนของเราเป็นการปลุกจิตสำนึกสร้างคุณลักษณะของเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนต่อไปด้วยครับ
โครงการฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ให้กับเยาวชน ประชาชน ด้านการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชน เรียนรู้และเข้าใจ พระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้ทราบถึงลักษณะของพันธุ์พืช การจำแนก การเรียกชื่อ ความสัมพันธ์ระหว่างพืช และปัจจัยของสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความตระหนักถึงการดำเนินกิจกรรมต่างๆของชุมชน ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อพันธุ์พืช เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชน นำความรู้ตามหลักวิชาการไปใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อการอนุรักษ์พันธุ์พืช เฉพาะถิ่นที่หายากให้คงอยู่
ในส่วนวันนี้ก็ได้แนะนำน้องบรรยายให้น้องได้รับทราบถึงชนิดป่า และก็ปัจจัยที่ทำให้เกิดชนิดป่าแตกต่างกันเพราะอะไรนะครับตอนนี้ก็ให้น้องๆศึกษาเกี่ยวกับพันไม้นะครับ การบรรยายเกี่ยวพันไม้ว่าพันไม้ลักษณะใบเป็นยังไงต้นเป็นยังไงครับเพื่อให้น้องได้ศึกษาในเบื้องต้น เพื่อจะได้ให้น้องๆมีความรู้และก็ตระหนักถึงพันไม้แต่ละชนิดว่ามีความสำคัญยังไงนะครับ
ผักเสี้ยวหรือกาหลงดอกขาวค่ะ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสตูล สรรพคุณทางสมุนไพรมีฤทธิ์เป็นยาแก้เสมหะค่ะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
สำโรงเป็นต้นไม้ยืนต้น ผลัดใบ สูงได้ สามสิบ เมตร เปลือกต้นสีน้ำตาลปนเทา เป็นใบประกอบแบบนิ้วมือ เรียงสลับกัน มีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะและมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ
ก็อยากจะฝากให้น้องๆนะครับนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับไปถ่ายทอดให้คนในครอบครัวหรือคนในชุมชนได้มีจิตร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับผม
กิจกรรมรักโลกในครั้งนี้มีจำนวน สาม รุ่น ใช้เวลา สาม วัน ในการฝึกอบรม เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ ลงพื้นที่จริง ณ สวนพฤกษศาสตร์ผาแดง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จากนั้นไปต่อกันที่ ศูนย์การเรียนรู้ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านพบพระกลาง หมู่ที่สอง ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ที่นี่เด็กๆได้เรียนรู้และร่วมกิจกรรม การดำนาปลูกข้าว ปลูกวันแม่ เกี่ยววันพ่อ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมทำสบู่สมุนไพร กิจกรรมการเพาะเห็ด เสริมสร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน กิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำ เป็นการบริหารจัดการน้ำจากธรรมชาติ กิจกรรมการปลูกต้นยางนา ไม้มีค่าที่ทรงห่วงใย ถือเป็นพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์
การอบรมโครงการเยาวชนรุ่นที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
พามาดูการส่งเสริมการเรียนรู้ที่อำเภอพบพระนะครับ โดยมีท่านผู้ใหญ่ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่แนะนำสถานที่นิดหนึ่งนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่พรชิตอาสานะครับผู้ใหญ่บ้านพบพระนะครับตรงนี้เริ่มแรกเดิมทีนะครับก็เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าซึ่งผมก็ได้บูรณาการปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อจะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นหลังต่อไปนะครับ
ทุกอย่างของเราจะมาจากศาสตร์ของพระราชานะคะ ก็คือหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งสิ้นค่ะ ถ้าเห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นการปลูกนาข้าวนะคะ โดยเราจะมีโครงการทุกปีนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมได้นะคะ ก็คือเป็นโครงการปลูกวันแม่นะคะ เกี่ยววันพ่อ ก็คือเริ่มปลูก สิบสอง สิงหาของทุกปีนะคะ แล้วก็ทำการเกี่ยววันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาเที่ยวนะคะ มาเยี่ยมมาชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลางได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
กินเห็ดนางฟ้าอร่อย บำรุงร่างกายรสชาติเยี่ยม
ศูนย์การเรียนรู้แปรรูปสมุนไพรบ้านเสรีราช เอ๊
กิจกรรมวันสุดท้ายที่เด็กๆชอบที่สุด จัดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ อุทยานเตรียมการ เพื่อร่วมรณรงค์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ พร้อมรับมอบใบประกาศเกียรติคุณ พลังเด็กรักโลก อย่างภาคภูมิใจ มนุษย์ไม่อาจแยกตัวเป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อมได้ เพราะฉะนั้น กระบวนการทางการอนุรักษ์ย่อมแสดงถึงการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ จึงนับเป็นหนทางแห่งการป้องกันตนเองของเหล่ามนุษยชาติให้สามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนร่วมกัน
เด็กหญิงเอวลินสุนันทะ เด็กหญิงอาริสาเนนพ่วง เด็กหญิงเขมนัสแก้วช้อย เด็กชายนัทเดชปึ้มสุดใจ เด็กชายกรฤทธิ์อุดมา
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆที่พี่ๆวิทยากรกับทางโรงเรียนได้จัดให้ครับ
อยากจะบอกว่าขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้ความรู้เรื่องธรรมชาติ การดูแลรักษา การท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ ความรู้ต่างๆที่ให้มา พวกเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวอย่างถึงที่สุดค่ะ
ตลอดเวลา สาม วันที่ผ่านมานะคะ พวกเรานะคะได้รับความรู้และก็ประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเจอค่ะ ได้การเรียนรู้การทำนา การสูบน้ำ การปลูกผักค่ะ แล้วก็การเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ค่ะที่ให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
เยาวชนสีเขียว เฮ้